หลายคนกลับบ้านที่ต่างจังหวัด ก็รู้สึกใจหายเหมือนกันว่าทุกคนหายไปไหนกันหมด มีบ้านหลายหลังที่ร้างไม่มีคนอยู่เลย ที่หน้าต่างก็มีรอยมือที่พื้นก็มีรอยเท้า เหลือแต่รอยมือรอยเท้า เหลือแต่ร่องรอยของการที่เคยนั่งทานข้าวด้วยกันตรงนั้นตรงโน้น นั่งดูทีวีด้วยกัน ในห้องนอนก็ไม่มีใครเหลือสักคน ทุกคนค่อยๆทยอยออกกันไปทีละคนสองคน ออกแบบถูกหามไปเผาที่วัดบ้างก็มี ออกแบบไปสร้างบ้านใหม่ไปสร้างอาณาจักรของตัวเองก็มี หลายคนกลับบ้านแล้วใจหาย ว่าทุกคนทำไมทิ้งเราไปหมด ท่านทั้งหลาย ไม่มีใครทิ้งใครจริงๆนะ ร่องรอยของการใช้ชีวิตร่วมกันในบ้านแต่ละหลัง ล้วนมีร่องรอยที่อยู่ในมือเรา เคยได้รับการช่วยเหลือ สั่งสอนจนมือของเราเก่งจนออกไปสร้างบ้านหลังใหญ่ได้ ออกไปสร้างธุรกิจได้ ก็ด้วยการที่อยู่ในบ้านหลังเดียวกันและบ่มเพาะความเป็นเรา จนกระทั่งเราเก่งสามารถไปสร้างอาณาจักรได้ยิ่งใหญ่ก็บ้านหลังนี้ ทุกการช่วยเหลือทุกการแบ่งปัน ทุกการมีน้ำใจทุกการทะเลาะเบาะแว้งในบ้าน ล้วนแต่ มีทักษะที่ทำให้มือเท้าเราสติปัญญาของเราเติบโตแข็งแรง จนกระทั่งเรากลายเป็นผู้ที่สามารถสร้าง อาณาจักรสร้างพื้นที่อยู่ของเรา ขอบเขตของเราได้มั่นคงในวันนี้ก็ได้มาจากบ้านหลังเก่าๆที่หลายคนกลับไปแล้วก็ใจหายเหมือนกัน ว่าทุกคนหายไปไหนกันหมด เขาไม่ได้หายไปไหนจริงๆนะโยมเขาก็ยังอยู่ในความทรงจำเขาก็ยังอยู่ในทักษะการใช้ชีวิตของเราในแต่ละวัน เขายังอยู่กับเราพ่อแม่ยังอยู่ในแววตาเราส่องกระจกทุกครั้ง ก็ยังได้เห็นแววตาที่มีส่วนผสมของพ่อกับแม่ที่อยู่ในแววตาเรา พี่น้องเราทุกคน ล้วนมีบุคลิกท่าทางการเดินอุปนิสัยใจคอหลายๆอย่างที่ยังคล้ายๆกัน ทุกคนไม่ได้หายไปไหน ทุกคนยังแอบแฝงอยู่ในตัวเรา ยังมีทัศนคติหลายอย่างที่พ่อแม่สอนให้ลูกเป็นให้ลูกใช้ชีวิต แม้ตัวเขาจะหายไป แต่หลายอย่าง ที่ยังอยู่ในโครงสร้างของชีวิตเรา ก็ขอให้เราทุกท่านจะออกจากบ้านหลังเก่าไปมีบ้านหลังใหม่ อีกสักกี่หลังก็ตามที ขอให้นึกถึงความดีที่มีต่อกัน และขอให้ นึกแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้เขา และก็ยังรักกันแม้ตอนเป็นตอนตายก็จะไม่ทิ้งกัน เห็นบ้านหลังเก่าๆก็ขอให้เรา ได้สร้างความดีต่อไป ตามที่ทุกคนในบ้านตั้งใจว่าเราจะเกิดมาชาตินี้เพื่อสร้างความดีจนลมหายใจสุดท้าย ขอเจริญพรเป็นกำลังใจ